ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปาริสัจจาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปาริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสรานังเท วานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหัพพลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหัพพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอากนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา ราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักขังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอาภุคาจิอายัญจะทัสสะหะสิโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโร ภาโสโลเจปาตุระโหสิอติกัม เมวะเทวานัง
เทวานุ
ภาวังอัตโคภะคะวาอุทานัง
อุทา
เนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย
อัญ
ญาสิวัตโพโกนทัญโยติติทัง
อาย
ยาสมโตโกนทัญญาสอัญญา
โกน
ทัญโยตเววนามัง อโหสิติ